โฟนนะ <laughs> ทำไมแล้วตัวที่เราเอาอะไรไป ตัวที่เราเอาอะไรไป
คราวที่แล้วเอา iPhone สิบห้า
iPhone สิบห้าอ๋อ อันนี้ อันนี้ใครใช้ครับ
อันนี้ใช้เอง
อ๋อใช้เองนะ โอเค อ่ะคืนบัตรก่อนครับ อ่ะ งั้นแกะเองเลยครับ ดึงตรงนี้ได้เลยครับ แล้วสิบห้าใครใช้ครับ
ให้ลูกใช้
อ๋อ ให้ลูกใช้ <laughs> โอเค แล้วมันไม่ใช้ iPhone นะครับ ใช้ Android แต่แต่ว่าตัวนี้คือตัวแรงแล้วครับ Reno สิบเอ็ด Pro โอเค ดึงได้เลย ย้ายข้อมูลไหมครับ
เอาเดี๋ยวเอาไป
เอาย้ายเองนะ โอเคครับ อันนี้มาจากไหนเนี่ยครับ อยู่ที่ไหน
ลง
คลองอุดมนะ โอเค อันนี้ตัวชาร์จเร็วนะครับ โอเค ใช้ซิมไปย้ายเองนะอ่ะเดี๋ยวติดซิมให้ก่อนนะ โอเค เนื้อเอออันนี้มีเก็บเพชรเก็บเพชรไหมเรโน่สิบเอ็ด Pro มีนะ เอาให้หน่อย
อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน ไอโฟนฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริวฟรีดาวน์ไอโฟนเดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว
ใช่ไหม